คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีคลิปที่มีเนื้อหากวนส้นตีนสูง แล้วก็มีคำหยาบเยอะ ไปเวนักเลงเยอะมาก ใครที่ไม่ใช่สายนักเลงหรือใครเป็นคนใสๆควรจะปิดคลิปนี้และไปดูคลิปอื่นของกูซะ ขอบคุณครับ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้คุณผู้ชมคุณผู้ดูทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมกันวิชพันธ์นะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นตัวละครแชงค์เวลร้อยนะครับผมเป็นแชงค์คูสสี่จักรพรรดิฟิล์มเรสนะครับผมเออกูนึกคำพูดไม่ออกนะครับวันนี้ถ่ายหลายคลิปจัดๆเลยนะก็เป็นการกลับมาอีกครั้งในรอบเดือนของเกม One Piece Bounty Rush นะครับเป็นคลิปแรกของเดือนนี้เลยนะครับซึ่งเดือนกันยาผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าเดือนกันยาได้ถ่าย Bounty Rush หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายผมน่าจะลืมนะฮะหรือว่าถ่ายวะ จำไม่ได้วะแต่นั้นน่าจะไม่ได้ถ่ายมั้งเออคลิปล่าสุดน่าจะเป็นคลิปคิดบุกนะครับคลิป Bounty Rush นะแล้วก็ยาวหายยาวเลยไปเล่นสามก๊กนะ <laughs> โอเคแล้วก็ติดงานภาคด้วยช่วงนี้ทำงานภาคอยู่นะครับก็คือยังภาคภาคงานไม่เสร็จนะครับผมก็โห ผมตามตัวพี่คนภาคอยู่นะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับซึ่งผมขอบอกก่อนว่า sub แม่งกากชิบเป่งเลยนะครับ sub แบบ sub ร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์เองนะครับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี ที่ไม่ค่อยฟูนะครับผม sub ร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นใน rank เอส เอส แต้มต่ำๆกันนะครับแต้มกลางๆกันนะครับว่าเฮ้ยแชงค์ผมจะโดนกระทืบหรือจะไปเป็นฝ่ายกระทืบเขาตายนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยครับผมไปเริ่มเล่นกันเลยครับก่อนที่จะไปเริ่มนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับไปเริ่มกันเลย หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะโดนสักที ก็โลมมานานตั้งหลายปีไม่เห็นจะมีสักคนเอาโดนแทงไปแล้ววัยรุ่น กูกูเนี่ยจะโดนกูจะโดนปาดอีกแล้วตัวหนึ่งเนี่ยกูจะโดนปาดอีกแล้วกูปาดเข้าไปก่อนฮะกูปาดเขาในธงเลยฮะกูเก่าแค่ไหนกูปาดเซโต้ในธง <laughs> อุ้ยเช่เซโต้ยิงหินได้หน้ามาครับผมฟรีบุกครับฟรีบุกครับฟรีบุกทำอะไรครับอ้าวอ้าวมึงจะแดดปะล่ะมึงไม่แดดเหรอมึงไม่แดดเอาแดดไปแล้วครับจังหวะนี้ก็สวัสดดาบเข้าไปครับผมโอ้โห โอ้โหตีไม่เข้าเลยฮะโอ้โห ฮัลโหลโอ้โหเชี่ยฮาคิเจ็ดโดโดริโอเข้าไปครับผมโอ้โห โอ้โหจะโดนส้นตีนฟรีบุกเอาครับผมอุ้ยมันดอทแมนอีก โอ้โหไม่ไหวจริงๆว่ะตัวนี้เขาเล่นตึงจริงเลยอ่ะเอาเอาเขาดอทเขาดอทเอ้ยอะไรอะไร แลกกันมาล่าแลกกันมาล่าอย่าเอาตีนมาถีบหน้าแชงค์นี่แชงค์เขาเป็นผู้มีพระคุณของมึงนะเว้ยโธ่ เองก็แค่โจรสลัดยุคใหม่ไม่ต้องมาทำเก่าอ่าจัดการให้หน่อยเอาเพื่อนจัดการสิไปจัดการมันเออเอากระโดดตีเออมึงจะมาเล่นกูให้ได้ใช่ไหมฟรีบุกมึงอยากให้กูรันเวย์คลิปสายนักเลงใช่ไหมล่ะมึงเอาอะกูปะล่ะเนี่ยแตกไปดิโธ่นึกว่าจะแน่โธ่ทำเป็นเก่าโธ่ ขออภัยช่องเกิลวิชพัฒน์ด้วยนะครับขออภัยเจ้าไม่ใช่เจ้าของช่องกูเนี่ยเจ้าของช่องขออภัยคนดูช่องเกิลวิชพัฒน์ด้วยนะครับพอดีอาจจะไปเวนักเลงนิดนึงนะฮะเพราะว่าแบบมันจะมีคนทำให้หัวร้อนไงมันก็เลยจะไปมันก็เลยจะไปเวนั้นนิดนึงนะฮะก็จริงๆผมไม่ใช่นักเลงเลยนะผมใส่ใส่ซื่อๆเลยผมก็จะปาดเข้าไปเนี่ยกูไม่ใช่นักเลงครับแต่กูอยากไปเวนั้นเฉยๆอย่าอย่าไปเลยมันเจ็บตัวนะอะไรเมาโก้อย่าทำเป็นเก๋าฮะ เกมเนี้ยพี่คุมครับเกมนี้พี่คุมเอาเอ็กเด็กเหรอกูไม่ยึดธงแล้วกูจะเล่นตัวแบบนี้แหละฮะกูจะเก็บคิวอย่างเดียวเอาแตกไปดิครับผมโอ้โห เอามาอีกแล้วอย่าเสือกครับโอ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษครับขอโทษครับมาโก้ขอโทษครับอุ้ยวิ่งชนกูอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหกระเด็นไปเกือบตายครับเกือบตุยครับอุ้ยอุ้ยโดนหินไดหน้ากระแทกหน้าเข้าไปฮะโอ้โหผมไม่สนใจธงแล้วผมจะปาดฆ่าคนอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยเป็นไงเซตโตติดสถานะไปแป๊บเดียวอ้าวชิบหายโอ้โหโดนยิงไปดีกว่า ไม่คุยด้วยแล้วอ้าวเอาเอามาโชว์เก่าอีกแล้วโชว์เก่าทำไมฮะ โชว์เก่าทำไมฮะลูฟี่อุ้ยธงกูธงกูตามแล้วตอนนี้ ไปหาธงดีกว่าเราไม่บู๊แล้วตอนนี้เราบู๊ไปเยอะแล้วเอาธงนั้นธงนั้นได้แน่นอนครับวิ่งไปสี่คูณร้อยไปเอาติดบู๊สวยดีแบบนี้ แบบนี้กูขอไปหลอยตัวก่อนได้ไหมอ้าวเอาแตกไปดิ ธงนี้กูขอครับ เลือดเลือดธงเอาชิบหายแล้วมันมาโชว์เก่าแตกไปดิโอ้โหกากชิบหายเลยเอาอาคารนายยึดไปสี่เพื่อนธงนั้นเดี๋ยวเราจะจัดการศัตรูที่จะมายึดธงนี้ก่อนเดี๋ยวจะจัดการให้อ้าวแม่งเปิดอมตะกูหมดสิทธิ์เลย มาดิมาดิเอาดิเอาดิเอ้ยเอ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยตัวตึงจริงๆพี่แชง วิ่งไปแล้วจังหวะนี้วิ่งมาวิ่งมาปิ้วแตก เป็นยังไงล่ะรู้รู้ซึ้งถึงพี่หรือยังครับน้อนอุ้ยตัวอะไรเอ็กเด็กเอ็กเด็กมันกล้ามันกลางครับมันกลางครับมันกลางเอ็กเด็กมันกลางนะโอ้โหไปเวนักเลงนะกูวันนี้ โอ้ยเอ็กเด็กโอ้โหมันเก็บผมได้ โอ้โหอย่างมันเลยตาแรกแค่ตาแรกก็ไปเวนักเลงนะ โอ้ตายแล้วโอเคเดี๋ยวไปดูตาที่สองเลยคลิปนี้อาจจะแปลกๆนิดนึงอาจจะไปสายนักเลงนิดนึงนะครับเพราะว่าแชงแม่งตัวตึงนะ <laughs> ผมเชื่อเลยนะเออคนดูต้องตามมากระทืบหน้าผมที่บ้าน <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคเดี๋ยวไปดูตาที่สองเลยครับผมโด ทีม อี เอ็กซ์ ครับผมทีมโรเจอร์โอเด้งอาคาแชงโอ้โหแล้วดูทีมกู ก็พอๆกันพอๆกันโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า นักเลงแชงอย่างเรานะครับจะกร่างได้หรือเปล่าตานี้น่าจะแบบเจ้าถิ่นเขาน่าจะแข่งนะครับวันนี้เราจะมาวิ่งกวนส้นตีนในปราสาทผีอุ้ยแสนแปดห้าครับผมแสนหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับผมมาดูโอ้แสนเก้าตาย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  ตายแน่ๆครับผม เจ็ดโดมีบูทสามทุกตัวเลยทีมผมจะสู้ได้หรือเปล่าครับเนี่ยอู้ มาแล้ว ready go เรากำลังจะไปบุกปราสาทผีกันนะครับอยู่กับพี่ป๋องกพลในรายการล่อท้าแชงนะครับเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยใครวะโอเด้งแน่เลยวิ่งเร็วขนาดนั้นอ้าวอุ้ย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 พี่ครับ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  อันนี้อันนี้มึงจะทำอะไรกับกูหรือเปล่าเนี่ยฮะมึงมึงจะเล่นอะไรกับกูเนี่ยกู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 ไปก่อนกูไปก่อนกูชาร์จกูชาร์จจิ้มเข้าไป อย่าเล่นกับพี่แบบนี้นะอาคาโอ้โหอาคาแม่งกลางจริงอาคาแม่งเดือดจริงครับผม ตรงนั้นเขาเล่นอะไรกับแชงกันนะ อุ้ยแชงอมตะหมดอุ้ยหายแล้วมึงจะล้มทำไมเนี่ย ตั้งนานไม่ล้มพอกูกด skill ปุ๊บมึงล้มเลยเหรอมึงล้มเลยเหรอไอแชงโอ้โห แชงตัวจริงเข้ามาว่ะผมกลางไม่ได้แล้วเวลแปดสองทำเป็นเก่งว่ะโธ่ ไปฉันจะมาเพื่ออยู่สงครามในครั้งนี้ถึงธงฉันจะตามอยู่ตั้งสองสามธงแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้กับเจ้าไปตายซะพวกมึง <laughs> อ้าวมึงจะดอททำไมล่ะกูไม่ตีมึงหรอกกูรู้ว่ามึงมีอะไรอ้าวโธ่ อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยดัดไม่มาด้วย ดอทมาก่อน จึ๊บ วิ่ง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 เอาเอาเอาชิบหายแล้วปังโอ้โหไม่โดนแม่งชิบหายแล้วโอ้โห ทุกคนครับวันนี้ตาตาที่สามกูจะรวมคำทำไมตาที่สามเราได้เราโอ้ยกูเป็นอะไรเนี่ยตาที่สามเราได้เป็น stage อารองพัก stage B นะครับผมซึ่งจำได้ไหมตาแรกที่เราชนะแบบ เดือดๆเลยอ่ะเราก็เล่นด่านนี้ชนะผมบอกเลยว่าตาเนี้ยผมคุมนะด่านนี้ผมคุมนะครับอารองพักเนี่ยถิ่นพี่นะครับเป็นโอ้เชี่ยถิ่นกูก็โดนในกูโดนตั้งแต่เกิดเลยชิบหายมึงเป็นใครเนี่ยอุซบโอ้โหอาคากดยิ้มอุซบกดยิ้มแบบนี้เขาเรียกว่ากวนส้นตีนครับโอ้โหไม่ เครียดเลยแม่งแม่งไม่ว้าไปวะทำไมมันไม่เหมือนกับที่คิดเอาไว้วะกลัวโทษเพื่อน อย่าทำแบบนั้นเพื่อน ขอโทษครับที่ผมบอกว่าผมเป็นคนคุมที่นี่อะ <laughs> Let's go โอเคโอ้โหเพื่อนผมตายกันหมดเลยอะเหลือกันสามตัวแม่งหายไปไหนกันไม่รู้อะ วิ่งกันอยู่ตรงนั้นนะโอเคเพื่อนอาคาผมแม่งโคตรตึงเลย มาเมื่อกี้เขาเรียกว่าซ้อมก่อนเว้ยของจริงเขากำลังจะมาแล้วเว้ย ตอนนี้กูก็วิ่งโง่ๆอยู่นะครับ มึงทำอะไรกูไอ้ชาติก่อนกูจำได้ไอ้โรเจอร์ไอ้เวนอย่าคิดว่ากูจะลืมนะแค้นครั้งนี้กูจะต้องชำระนะเว้ยเออดึงธงอยู่กับเพื่อนไม่ต้องสั่ง ไม่มีสิทธิ์มาสั่งเราเป็นเพื่อนกันเราห้ามสั่งกันอุซบนายอย่าทำชั่วๆแบบนั้นนะเพื่อนนายอย่ายิงโอ้นั่นไงโง่เอ้ยผมบอกก่อนนะครับว่าตัวละครแชงเนี่ยถ้าเกิดเปิดสถานะฮาคิผมแดงเนี่ยนะครับ ศัตรูจะไม่สามารถล็อกเป้าได้นะครับแล้วก็จะยิงไม่โดนนั่นเองนะครับก็คือปล่อยปล่อย skill วืดนอกจากว่าจะยิง นอกจากว่าจะยืนกันเป็นแถวแล้วก็โดนนะครับแบบนั้นนะก็คือยืนยิงอยู่ตรงหน้าแบบนี้นะอ้าวก็คืออันนี้ของไออมตะกูหมดนี่หว่า เอากระเด็นไปสิอุซบแล้วก็ยึดธงแบบโง่ๆต่อหน้าเหล่า อี เอ็กซ์ ทั้งหลายแล้วกูก็โดนฆ่าตายแบบนี้ นี่ครับคือสิ่งที่เราไม่ควรทำก็คือ warp มาถิ่นศัตรูนะครับผม ทำไมแค่นี้มันจะไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมพวกมึงเอ้ยมึงจะฆ่าอะไรกูนักหนาโรเจอร์เดี๋ยวรอรอรอเดี๋ยวกูแก้แค้นก่อนแค่นี้มันมันต้องชำระเว้ยมันชำระไม่เสร็จสักทีอ้าวแสดงว่าเมื่อกี้กูฆ่าตัวเบอร์สามไม่ดีขออภัยด้วย โหอุซบตัวแม่งก็จะล่ามันก็แม่งก็จะแบบเอ่อหาจังหวะล่อ รอบรอบตีอย่างเดียวเลยอะเออ อ้าวอะไรอะไรอุ้ยแตกไหมหนึ่งสองสามไปดิ โรเจอร์ฮะโอ้เสียงกูไปแล้วตอนนี้ โรเจอร์ก็โรเจอร์วะมาหนึ่งหนึ่งกับกูมันละเอาเอาไปดิมาดิโรเจอร์อาคาวิ่งมาแล้วกูขอไม่สู้อาคาขอโทษขอโทษครับอาคาขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับอาคาเออดีกดทันจิ้มไปอะอาคาอินุอาคาโอ้ยเชี่ยเอ้ยแม่งอมตะอีกแล้วมึงจะอมตะอะไรนักหนาเนี่ยอาคาอินุมึงบ้าแล้วป่ะเนี่ย อุ้ยผมไม่ไหวนะทุกคนผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมไหวหรือเปล่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูสถานการณ์ดูเชิงก่อนเอาตรงนี้แม่งไม่น่าไหวว่ะ แม่งเกือบตายเอ้าแม่งไม่ตายว่ะ เอ้าแม่งสกัดทันไหมเนี่ยโอ้โหเพื่อนผมแม่งมีงานตลอดเลยแทนที่ผมจะกดเมาโก้ไปปะโถเอ้ยแต่กดเมาโก้ไปก็ทำอะไรไม่ได้อะเพราะว่าเมาโก้ผมกากเกินไป เฮ้ยไม่ได้นะแบบเนี้ยมันมันไม่สวยแล้วแบบเนี้ยเออกระเด็นไปกระเด็นไป กระเด็นไปกระเด็นไปปิ้ว เห็นไหมครับน้องๆผมบอกแล้วว่าตรงนี้ผมคุมนะครับผมบอกแล้วว่าด่านเนี้ยแชงคุมนะครับผมเออเล่นทีไรชนะทุกทีนะครับถึงจะจบไม่สวยก็เถอะนะครับแต่ก็ชนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตาสุดท้ายกันเลยจุ๊บๆ ตัวเลยไม่เป็นไรเรามีลูกลูกสาวอุตตะ สุดน่ารักของเรานะฮะก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเก็บธงกันนะครับผม เลลี่มันกำลังใช้ step นะครับหนึ่งสองสามของมันอยู่นะครับเอามันโดนแล้วก็สวยดีครับตวัดดาบใส่เลลี่ไปฮะอุ้ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะอุ้ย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 เบนแบ็กแมนกูว่าแล้วเบนแบ็กแมนกูเห็นยืนอยู่ตรงนั้น นั่นไงแม่งยิงแล้วกูย่น cooldown อีกปะโถ skill ไม่ให้ใช้เลยย่น cooldown ไปแล้ว เลลี่ไม่ใช่เลลี่เบนแบ็กแมนนะโหตัว ตัวโหดตัวโหด ผมอยากใส่กับหนวดขาวทุกคนผมอยากเปิดหนวดขาวทำไงดีอ่ะผมอยากเปิดหนวดขาวเอาแตกไปอะคันนี้อะใครนู้แตกไปมึงมึงใบ skill ใครเมื่อกี้นี้มึงทำใครเอาเอาดิกูอยากใส่กับหนวดขาวอะเอาดิหนวดขาว ขอโทษครับ <laughs> อยากใส่กับหนวดขาวอะเอาดิมึงดอททำไมมึงดอททำไมมึงมึงตัวตัวดิเอาตัวตัวไปดิเบนเบคแมนเอาตายไปแล้วโถนึกว่าจะล้างแค้นซะหน่อยมึงใครเนี่ยมึงใครครับเนี่ยมึงเลลี่เหรอเอามึงใครครับเนี่ย เอาแล้วนั่นใครครับโอเด้งเหรอโอเด้งใช่ไหมมึงจะเก็บธงกูเหรอ อย่าเก็บนะเว้ยมึงอย่าเก็บนะเว้ยอย่าเก็บนะเว้ยเถื่อนจัดเลยกูตอนเนี้ยกูเถื่อนมาก กูโดนหัวหม่งตายครับ <laughs> เอายังไม่ตายว่ะเอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอโทษกูขอโทษกูไม่ได้เถื่อนกูไม่ได้เถื่อนกูขอโทษกูไม่ได้เถื่อนกูขอโทษโอ้ ก็บอกขอโทษแล้วไง มันไม่จบอ่ะเซโต้ เรื่อยๆครับผมเราจะไปล้างแค้นเซโต้นะครับแม่งทำกูไว้แสบมากนะอ้าวอีหนูอีหนูจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงแตกไปก่อนนะฮะ เอาเซโต้ไปไหนแล้วเอาเซโต้เอาเซโต้อยู่ในธงนะครับเอาเอาเก็บเก็บธงนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปบวกนะครับอาคาแม่งเกิดพอดีเลยไอ้ห่าเอ้ยเก็บธงนี้ก่อน เฮ้ยเหลือสิบสี่วิประตูจะเปิดว่ะเลลี่แม่งไปยืนรอแล้ว กูต้องไปคุมประตูแล้วครับอีกสิบวิครับผมเราจะวิ่งไปนะครับ เลลี่แม่งกะกะจังหวะรอแล้วเดี๋ยวกูรอ skill สองมาแล้วเดี๋ยวกูใส่หน้าพวกมันเลยนะครับผม กูกระโดดไปก่อนได้ไหมเอาโอ้แม่งกระโดดมาหากูก่อนแบบนี้มันไม่สวยแล้วนะครับเอาเลลี่มันจะวิ่งไปไหนนะ ไอหาเลลี่มันจะวิ่งไปไหนไอเลลี่ไอเลลี่มันจะวิ่งไปไหนเพื่อนมึงจะวิ่งไปไหนเพื่อนมึงจะวิ่งไปไหนเชื่อแม่งตลบหลังกูมึงตลบหลังกูเหรอเอาแตกไปแตกไป มึงใครครับเนี่ยเลลี่อีกแล้วเหรอไม่จบไม่สิ้นจริงๆว่ะโอ้โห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 มันเก่งมันเก่งโอ้ยน่าจะน่าจะเสียธงนะครับ เสียธงได้แต่ห้ามเสียตัวนะครับ <laughs> มุกกะหรี่อะไรวะเนี่ย <laughs> มุกอะไรของกูเนี่ย อุ้ยเลลี่แม่งเลือดเต็มหลอดอีกแล้วทุกคนโอ้โหดูดิดูดิแม่งแดดเก่งจัดเลยอะ ไม่ไหวแล้วจังหวะนี้มันต้องอ้าวไอสองแก่อยู่ไม่รู้จักที่จาก ไอสัตว์นี่เขาก็ยุ่งกับกูจริงๆเลย เบนแบ็กแมนเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอเราจะมาทำกันแบบนี้ไม่ได้นะโอ้โหเอ้ย skill กูสามามึงทำอย่างนี้กับกูได้ไงกูวิ่งกูวิ่งชาร์จกูชาร์จกูจิ้มโอ้โหกูจิ้มไม่โดนอีก เอารอเก็บเร็วรอเก็บเร็วรอรอรอตรงนั้นตรงนั้นเชี่ยมุมกล้องก็หันตามกูสิเฮ้ยทำไมทำไมต้อง เกือบแล้วโอ้โห ผมบอกแล้วว่าเล่นตานี้นะเล่นด่านนี้ทีไรผมไม่เคยแพ้สักทีนะครับผมอยากจะแพ้คาด่านเหมือนกันนะครับก็แต่ครับเอ่อคลิปนี้นะครับผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันแบบสวยๆงามๆกันเลยครับผม ก็จบคลิปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชาวเกิลวิชาพัฒน์ทุกท่านนะครับเพราะว่าตอนนี้เสียงผมก็ค่อนข้างที่จะแหบและจะหายกันแล้วนะครับก็ขออภัยในคลิปนี้มากๆเลยที่ผมอาจจะไปเวนักเลงทำให้แบบอาจจะมีคำหยาบเยอะนิดนึงนะครับก็จริงๆแล้วผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับผมเป็นคนใสๆแบบนี้เลยนะครับ
ตอแหล
ครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับก็ขออภัยในคำหยาบอีกทีนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะไปกวนส้นตีนกันคลิปไหนเราจะไปเอาตัวไหนไปกวนส้นตีนใครที่ด่านไหนกันอีกนะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับสำหรับแชงนะ ไปพักแล้ว
うせろ。